สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องตื่นแต่เช้าเนาะมื้อนี้โอ้ย มักแอปเปิ้ล ตื่นแต่เช้าแล้วก็ลืมพี่น้องบ่มื้อเช้าน่ะว่าสิซักผ้าเนาะ โอ้บ่แม่นเมื่อคืนว่าสิซักผ้า อันเบิ่งอัน ไปเบิ่งแฟบผงซักผ้านะแฟบ บ้านเฮาก็เอิ้นแฟบไปเนาะ ไปเบิ่งผงซักผ้ามันหมด ลืมได้จังใดธรรมดาก็บ่เคยลืมนะของมื้อนี้นะ พ่อใหญ่แล้วก็ถามอยู่วันที่รัก เบิ่งดูด้วยนะว่าอะไรที่มันขาดบอกด้วยว่าฉันจะได้ซื้อมาทีเดียว ข้อยก็บอกโอ้ยบ่มีหยังขาดดอกบ่มีหยังขาดบ่ต้องซื้องานอันนี้นะ ไปยามสิซักผ้าลืมซ้ำไปเบิ่งอ้าวบ่มี ก็บ่กล้าบ่หายบ่กล้าหายเล่าได้เล่าเสียหายขึ้นนะบัดนี้เพราะฉันถามเธอแล้วนะ ก็เลยอั่น ย่างออกไปซื้อหม่องร้านหัวมุมนะหม่องบ้านเนี่ยนะหม่องบ้านเนี่ยนะหม่องบ้านเนี่ยนะ ย่างไปซื้อ ก็เลยคือพอพอดีอ๋อมื้อนี้เหมือนหวยลอตโต้อันลอตโต้เนาะ หวยลอตโต้ก็เลยซื้อมาใบหนึ่งพี่น้องซอยลุ้นกันเด้อว่าถือบ่ ซอยลุ้นกันนะคะช่วยลุ้นกัน ว่าสิมีโชคมีลาภบ่พี่น้องเอ้ยทุกคนก็อยากมีโชคมีลาภบ่ว่าแต่หยังเนาะ บ่ว่าแต่เฮ็ดหยังก็อยากมีโชคมีลาภเนาะ บ่แต่เขาบ่ว่าแต่เจ้าหรือข่อยอยากมีโชคมีลาภได้ถูกหวยรวยเบอร์จะได้ซอยพี่ซอยน้องซอย คือจังไปเว้าไว้ล่ะพี่น้องก็อยากซอยอันบ่รู้นะความคิดคือจังอัน กันมีหยังขึ้นมาแน่ก็อยากซอยผู้อื่นก่อนเจ้าของในข่อยความคิดจังซั่นนะ ขึ้นฮอดผู้นั้นขึ้นฮอดผู้นี้ไปเลย อันลืม <laughs> เจ้าของก็เฮ็ดงานเมื่อยก็คืออยากซอยเพิ่นอยากได้อยากซอยผู้นั้นอยากซอยผู้นี้ ข่อยเลยไปซื้อมาใบหนึ่งแต่บ้านไม่ซื้อคันว่ามันสิซื้อก็บ่ยากพี่น้องเนาะกันเนาะคนเฮามีดวงเนาะ คันคนเฮามีดวงก็บ่ยาก คันคนเฮาบ่มีดวงซื้อหมดหลายปานใดก็บ่ถูก นั่นล่ะก็เลยมาซื้อมาใบหนึ่งก็เลย ป้องกันไว้ก็เลยไปสำรวจของ ไปสำรวจน้ำปูน้ำปลาทุกอย่างพี่น้อง ไปสำรวจน้ำปูน้ำปลาทุกอย่างในห้องนั่นน่ะมองนั่นน่ะ มองกาลาดไปนั่นเนาะ ว่า มันมีหยังขาดแน่ เพราะว่าก็จะบ่เก็บไว้ในเฮียนก็จะเก็บไว้ในห้องพุ่น เพราะว่ามันหลายเนาะมันก็สิอังเนาะมันอัง เก็บไว้เฉพาะได้ที่ใส่น้ำปลากับขวดหนึ่งซอสซีอิ๊วขาวขวดหนึ่งซีอิ๊ว ขวดเขียวกับขวดหนึ่งอีหยังก็ว่ากันไปอย่างละขวดเนาะมาไว้หลายบ่ได้เนาะ เอาไปเก็บไปพุ่นหมด ก็ไปหาสำรวจไปว่ามีหยังขาดแน่ มีหยังเหลือแน่อีหยังเหลือหน่อยเหลือหลายนะก็จะสำรวจไว้เพราะว่าเกิดว่ามันนั่นช่วงหน้าหนาวมากน่ะเนี่ยพี่น้องเริ่มหนาวเริ่มเย็นพี่น้องเห็นบ่ลมเย็นพัดต้นอันนี้ไปต้นหอมไปวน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 อยู่เริ่มเย็นแล้ว แต่ ก็เลยไปสำรวจไว้มีหยังขาดแน่ก็มีอยู่จังเฮ็ดให้พี่น้องเห็นน่ะเนาะมีน้ำปลาก็เหลือหลายอยู่เพราะว่าน้ำปลาบ่ค่อยใส่พี่น้อง ข้อยบ่ค่อยกินน้ำปลาเด้ ข้อยจะกินน้ำปลาร้าแต่ <laughs> คันว่าให้กับข้าวไทยก็สิใส่ซีอิ๊วขาวเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ผงวิเศษ <laughs> ก็แซ่บแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ผงวิเศษใส่อันคานอสินะ ก็เลยว่าแซ่บแล้วบ่ต้องใส่น้ำปลาหลายกะสิบ่ขาดสารไอโอดีนใส่ละข่อย บ่ค่อยกินเกลือหลายบ่ค่อยกินน้ำปลาหลาย นั่นล่ะก็เลยอัน พาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ห้องนั่นก็หกหกหกเด้ จะเอาหยังไปยัดแน่เก็บแล้วก็ ยัดกันทุกปีนั่นล่ะหกสมัยก่อนนั่นเอารถไว้เก็บรถหม่องเก็บรถ มันนี่ก็เลย เก็บของเอาไปมันเก็บของ นี่ก็เลยมานั่งหลังบ้านเอาอันพี่น้อง ข่อยเอา อันต้นหอมเนาะโอ้แม่นต้นหอม อันโหระพาผักอีตูพวกอีหยังทั้งหลายแหล่นั่นแหละอยู่ในห้องกระจกน่ะ เอามาหดน้ำทั้งนอกบ้าน เอามาหดน้ำนอกบ้านไปก่อน เพราะว่าหดในบ้านหลายมันก็ บ่สดชื่นเนาะเอามาตากไปทางนอกก่อน แล้วเบิ่งมันบ่เคยโดนนั่นนั่นจักเทื่อ มันบ่เคยโดนแดดมันบ่เคยโดนนั่นนั่นจักพี่น้องว่า ต้นมันบ่แข็งแรงเนาะยามมาหดไปมันก็จะล้มแป้งแงงไปสินะเกิดว่าต้นมันโดนแดดโดนลมมัน แต่มันโดนแดดโดนลม มันก็บ่เป็นหยังเนาะมันก็สิบ่ล้มสิเนาะคันว่าอยู่คือจังบ้านเฮาเนาะปลูกไว้ทั้งนอกบ้านปลูกไว้แล้วมันโดนแดดโดนลม ถึงมันสิโดนฝนโดนหยังมันก็สิแข็งคือเก่าอันนี้ต้นมันบ่ค่อย โดนนะมื้อนั้นเนาะโดนแดดแบบธรรมดาแดดธรรมชาติอะเนาะ มันก็บ่แข็งแรงนะมันก็สิล้มปล่อยง่อยไปจังซี่สักพักมันก็สิขึ้นมาเอง เพราะต้นมันอ่อนเนาะต้นมันอ่อนบ่ค่อยแข็งแรง นั่นแหละพี่น้องเลยมัน บอกสู่พี่น้องฟังกันว่า เป็นจังไดเนาะ มันนี่ย่างมาหลังบ้านก็เลยเห็นบักแอปเปิลมันโลน เปิลมันโลนพี่น้องโลนหลายหลาย แกเป็นก็บ่ค่อยกินนะ ปลูกพ่อจะหัวเจ้าของมีพ่อเจ้าของบ่ค่อยมี อยู่เมืองไทยเฮาได้เบิ่งแต่ในหนัง เบิ่งแต่ในหนังบ่เคยมีนำเขาก็โอ้ยเห็นในหนังจะเป็นไดโนแอปเปิลหลายเป็นไดโนจะมีนำเขาอยู่จังไดเนาะสิ ก็บอกซื่อๆเฮาบ่ว่าบ่มีเนาะบ่เคยมีบ่เคยคิดว่าสิได้เห็นเนาะ ไปพอมาอยู่เมืองนี้ พอดีเขามีบ้านพ่อใหญ่แล้วมีบ้านมีของเจ้าของเองเนาะ เฮาก็ ปลูกได้ไปนี่อยากปลูก อยากเห็น บ่ว่าแต่ต้นดอกทิวลิป ก็อยากเห็นก็ปลูกเองพอได้มาฮอดเมืองนี่ก็ปลูก อยากเห็นแอปเปิลก็ปลูกเพราะว่าอยากมีนำเขานะ อยากมีนำเขาอยากเห็นคือจากของจริงนะที่ว่าเฮามาฮอดเมืองนี้แล้ว สานฝันที่เราอยากเห็นได้เป็นจริงนะพี่น้องบอกซื่อๆซะนะว่า เป็นความฝันที่เราอยากเห็นในเห็นแต่ในหนังฝรั่งเห็นแต่ในหนังเกาหลีเห็นแต่ในหนังพวกนั้นนะ บ่ว่าแต่ยามฤดู ฤดูใบไม้ร่วงนะพี่น้องฤดูอัน autumn มันนะ ก็สิเบิ่งในหนังเกาหลีก็สิเป็นดอกไม้งามๆใบไม้งามๆใบไม้สีแดงสีเหลืองสีหยังเป็นงามน่ะ มันยังมาพ้อเองก็อุ้ยตื่นตาตื่นใจพี่น้องข่อยนะเขาบอกซื่อๆข่อยตื่นตาตื่นใจแฮะบ่ปีแรกอุ้ยตื่นแต่ซุมื้อก็ยังมักอยู่หน้า autumn ใบไม้เป็นสีมีสีเหลืองสีแดงสีเต็มทุกสีนะงาม แต่ก็มักแต่ก็หนาวแต่ก็มักแต่ก็อยากแอปเปิลนี่ล่ะ มีก็ปลูกเองเอามาปลูกเองก็เห็นก็ภูมิใจเด้ ปลูกปีแรกๆไปซองเบิ่งตัว <laughs> นั่นแหละพี่น้องความที่เฮาอัน อยากเห็นอยากฮู้อยาก ได้นำเขาเนาะอยากมีคือจังเขา เป็นความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะ เป็นความฝันของเด็กบ้านนอกที่บ่เคยคิดว่าสิของสิได้มา เห็นของจริงจังซี่บ่เคยคิดบ่เคยฝันเนาะพี่น้องพี่น้องทุกคนเคยคิดคือจังข่อยบ่เคยคิดว่าสิให้ได้ขี่เครื่องบินนำเขาดอก บ่เคยคิดนะเพราะว่าอันย่างไปหน้าย่างไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็จะเห็นแต่เครื่องบินแล่นผ่านก็แต่สิมีวาสนาคือจังเขาบ่น้อสิมีวาสนาเห็นคือจังเครื่องบินก็เห็นแค่มอง เป็นเด็กน้อยก็ยังย้านซ้ำเห็นเครื่องบินแล่นผ่านบินผ่านน่ะก็ยังย้านเด้ ย้าน ซุมื้อน่ะเบื่อ บ่ได้ว่าย้านซุมื้อน่ะเบื่อ <laughs> ย้านบ้านโอ้ยคือจังเขาสิเบิ่งแต่ในหนังเขายิงกันฆ่ากันกับทิ่มเครื่องบินกับทิ่มระเบิดในหนังคิดเบิ่งสั้นว่ามีพวกทหารจะเบิ่งแต่ในหนังนะมันก็คือจังบ้านเฮาเด็กน้อยบ้านเฮาก็เขาสิก็บ่เคยเห็นเขาก็สิซึมซับในเรื่องแบบนี้เนาะปลูกฝังจังได๋ก็เห็นจังซั่นเนาะ บัดนี้ก็เลยมาเห็นเองว่าจังดีจะเป็นจังซี่นะพี่น้องว่า เฮาก็อยากมีอยากเห็นนำเขาเนาะพี่น้องอยากได้ก็ปลูกจังซี่ล่ะ เนี่ยนะ อยากมีก็จังเขาเขาจะมาอยู่เมืองนอก เห็นก็มีอันเอื้อยพวกเอื้อยเพิ่นมีบักพริกบักพายบักหยังเพิ่นก็ปลูกอู้ยเพิ่นเฮ็ดได้เนาะถ้าอยากปลูกก็ปลูกนำเขานี่แหละก็เอามาปลูกเขานะผู้อันแต่ก่อนมาใหม่ๆบ่มีก็ พวกเอื้อยคนไทยเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดมันนะ เพิ่นก็มีน้ำใจมาซอยเฮ็ดมาซอยปลูกกันน่ะนะ ก็คนไทยน้ำใจดีนะเฮาก็บ่ได้นี่เนาะคนไทยก็ดี มาซอยกันเอื้อยเพิ่นอันพวกอันพี่ดาเนาะเพิ่นเอาซื้อเพิ่นก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะพี่ดาพี่ไม้เนาะเพิ่นมาซอยเฮ็ดทุกอย่างนั่นล่ะมาซอยแนะนำมาปลูกจังซั่นจังซี่เด้อมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้เด้อนั่นล่ะให้มันงามคือจังเขา ก็เฮ็ดได้กินฮอดซุมื้อนั่นแหละพี่น้องก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนั่นแหละ พอเพิ่นมาอยู่ก่อนเนาะ พี่น้องเบิ่งพอแดดออก จังซี่เขาก็เป็น <laughs> ดำขี้หลีพอแดดมันครึ้มออกก็เป็นคือจังอันสีสดใสจักหน่อยก็สร้างมันเถาะสีดำกับสีดำสีขาวก็สร้างมันเนาะ อันนั่นแหละพี่น้องก็บอกมาบอกพี่น้องสิแหละเนาะว่า ไปหาสำรวจของ หาสำรวจของแล้วไปซื้อแฟบไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็มานั่งเล่นหลังบ้านเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่องหลังบ้านเรื่องต้นแอปเปิลเรื่องสารพัดนี่แหละพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้ฟังนำกันว่าเป็นอย่างไรเนาะ ความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะ โอเคนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ เอาแอปเปิลมาฝากนะคะใครอยากได้มั่งนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ